ในในในควันนั่นนะ
อืม
เข้าไปข้างในเลย
ไอ้ไอ้เจิงข้ามันไม่มาเจิงข้ามาแต่ไหนควันไหนเห็นมา
อ๋อไม่ต้องไปพลัดอยู่ในนั้นเลยแบบนั้นนะ
เป็นผาเพ้นมาเป็นสีนอนเป็นเตียงที่ทองเลยเป็นที่ทองสีนอนเนาะ
อืม
ค่าค่าค่าเตียงได้สีทำที่เศร้าวัน
อืม
ที่เศร้าวันเห็นไหม
อืม
แต่เห็นเป็นทองเม็ดเลยแบบว่าแบบว่าทองเม็ดเลย
อืม
ซึ่งผ้าหมานั้นก็ก็ก็จีบูระทีมุมที่มุมที่มุมไม่นี่ใช่ไหมซึ่งพอนอนซึ่งก็แกหมานั้นปิดเม็ดใช่ไหม
อืมอืม อืม
ซึ่ง คือว่าที่นอนเคยว่าบายจัง
อืม
ไปยืนเปิดเล่คอยเล่เนี่ยค่อยว่านอนอยู่คนเนี้ยอยากรู้นะอยากรู้นะว่าเคยนอนเนาะ
อืม
พอไปเล่ซึ่งของเธออยู่นอนอยู่คนเดียวแต่ว่านะ
อืม
นอนเชื่อไม่ได้
ไม่ได้
อืม
ตั้งแต่งตัวนั่นไป
นุ่งกางเกง นุ่งเป็นเอววันนี้กางเกงแต่ก้าเทียมนี่นุ่งนอน
ตัวไม่ตัวไม่ใช่อย่างจริงไม่รู้อะไร
ใช่กางเกงข้ามส่วน
อืม ไม่นุ่งเพื่อ กางเกงนุ่ง อันนี้กางเกงพญานาคก็เลย
เกงข้ามส่วน
อืม
แต่เสื้อไม่ใช่นั่นนอนนั้น
สีได้สีแดงกางเกงสีได้อยากรู้แล้วสีได้
ฮะ มันออกที่เขี้ยวแม่งปลับไม้มั้ง
อืมมัน
ฮะ มันเชิงที่ที่เรื่องทองกันเขี้ยวแม่งปลับกันเมื่อกับว่าเกงเกงแตงกันที่แปลบแปลบแปลบมัน
อืม อืม
ที่แม่งปลับไอ้นั่นเข้าใจไหม
อืม
อะไรที่แบบนั้นเลย
อืม
ซึ่งพี่อยากรู้เลยว่าเคยนอนอยู่
อืม
ซึ่งพอคอยเล่หน้าจัดซึ่งพอคอยเล่เมียเอานี่น้องเคยมานอนอยู่ตรงนี้ใช่นี่ แต่เชื่อไม่ใช่